สบายดีทุกคนคลิปนี้พาทุกคนมาเบิงหาการเอโกตัวงัวนะว่างัวมันถือพาบ่มาตั้งครรภ์บ่เนาะแล้วก็สิอ่าให้ยางัวเลยเพราะว่าอาทิตย์ก่อนน่ะสัตวแพทย์เพิ่นลงมาอันให้วัคซีน ที บี แล้วก็สิมาบอกว่าผลลัพธ์เป็นแนวใดสินะก็สิมาบอกตอนเลยแล้วก็สิมาเอโกงัวเลยว่างัวของเฮามันถือพาบ่แล้วมันถือพาจักเดือนสินะไปเบิ่งนำกันเลยทุกคน
ก็เฮ็ดคือเก่าล่ะพี่น้อง แต่ว่าเราสิมีพิเศษขึ้นมานั่นก็คือ จะมีเครื่องกวดเครื่องเอ็กซเรย์เนาะ ข้อยจะเป็นคนจดคือเก่านั่นจ้า ภาระหน้าที่ของข้อยเขาเจ้าบ่ให้ข้อยเข้าใกล้งัว เพราะฉะนั้นก็คือภาระหน้าที่ของข้อยคือการจัดเตรียมเอกสารเนี่ยล่ะพี่น้อง ก็คือจดกายเอกสารเนาะเด้ทุกคน จะเป็นแบบนี้สัตวแพทย์เขาเจ้าจะเอามือจกเข้าไปในอวัยวะเพศของงัวเนาะ แล้วเขาเจ้าก็สิมีอันเป็นคล้ายๆเป็นหยังน้อยๆทรายน้อยๆดำๆนี่ทุกคน เป็นเครื่องเอ็กโกเนาะ แล้วเขาจะมีอันเป็นของใส่เทิงหัวหั้นนะ เขาจะแนมเห็นเนาะว่าอ่ามันถือพาบ่หรือบ่ถือพาที่เขาเจ้าจะบอก
พวกนี้แล้วก่อนทุกคนหาโตนี่ก็คือถือผ้าอยู่สามโตสองโตบ่ถือผ้าอายุมันเฒ่าแหละทุกคนเฮาเชิญสัตวแพทย์มาสุดนี่ก็คือ มากวดเรื่องหมู่บ้านเรื่องสุดก่อนทุกคนมาหมู่บ้านละมาแต่อาทิตย์ก่อนพุ่นพี่น้องนี่เด้มากวดเรื่อง ที บี เนาะแล้วก็กวดเรื่องอันมีลูกบ่ถือผ้าบ่เนาะเฮาต้องเบิ่งนำว่าแกะเอองัวของเฮาตัวใดมันถือผ้าเนี่ยเฮาก็เชิญสัตวแพทย์มาเบิ่งให้จังซี่แหละทุกคน คือในหาตัวนี่คือถือผ้าอยู่สามตัวสองตัวให้มันเถาแห้งแล้วบ่ทันได้ถือผ้าพี่น้องไปเฮ็ดต่อทุกคนยังเหลือหลายตัวอยู่หาก็แล้วหาตัวสิเอาพวกนี้ออกทุกคน ที่พวกนี้แล้วบัดนี้นะ I'm stand here. Come on. No, not here. Come on. Come on, honey. Come on. Shoo, shoo, out. Come on. Shoo. หนึ่งทุกคนสองทวีตจะเป็น ear tag ต่อมาก็จะเป็น breed breed นั่นคือสายพันธุ์หยังแล้วก็วันเดือนปีเกิดของงัวแล้วก็เพศงัวก็จะบอกแบบนี้ทุกคนก็จะมีพวกข้อมูลเกี่ยวกับทางของสัตวแพทย์เขาเจ้าพี่น้องตัวนี้เขาบ่เข้าใจ มันจะมีพวกเดสกินเมนเมนโซเมนอิหยัง something ทุกคนไผฮู้ก็อ่าแปลด้วยศัพท์ทางการแพทย์เขาเจ้าส่วนหลายก็บ่ฮู้ดอกพี่น้องฮู้ว่าเขาจะหมายความว่าแนวใดเนาะข้อยมีหน้าที่อ่าติ๊กกับจดเลข
Yeah, four and a half months.
Four and a half months โอเค โอเค อันนี้เป็นอุปกรณ์การแพทย์ทุกคนชีวิตถุงมือกับน้ำมันหล่อลื่นโตได้ที่ว่ามันจอยนะทุกคนเขาก็ซักยาวิตามินให้เลยอันนี้สัตวแพทย์เขากำลังซัก เขาจะปล่อยเขาทั้งหางมันเลยนี่พี่น้องนี่เฮ็ดแล้วเราทุกคนพวกนี้เอากลุ่มใหม่มาบัดนี้นะกลุ่มพวกนี้เรียบร้อยแล้วเราจะไล่กลุ่มใหม่มาอีกนี่ yes yes เอาสิเอากลุ่มใหม่มาอีกทุกคนตอนนี้ก็คือฝนฝนเริ่มฝอยมาแล้วเริ่มฝนปล่อยๆแล้วพี่น้องกลุ่มนี้ออกไปบัดนี้ทุกคนก็เสร็จแล้วกลุ่มนั้นกลุ่มนี้อยู่สับไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาย้ายพวกนั้นออกย้ายพวกนี้เข้าอยู่ทุกคนออกมาแล้วพยายามยืนห่างๆมันเป็นออกย้ายมันซนเอายังหลายอยู่โอ้กำลังว่าสิไปเฮ้ยฝนมันแล่นออกมาอีกแล้วส่วนหลายเขาจะบ่อยข่อยเข้าใกล้พี่น้องเขาย้านมันซนข่อยเพราะข่อยต้นน้อยๆปล่อยพวกนี้เข้ามาบัดนี้ทุกคนตัวที่แรกแล้วก็ปล่อยมันกลับมานี่ย้ายไปย้ายมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่พี่น้องตัวได้แล้วก็เอากลับคืนตัวได้บ่แล้วก็เอาออกสินี่พวกนี้ก็แล่นกลับมาพี่แล้วแล่นไปแล่นมาอยู่พี่น้องสุดนี้ก็คือกวดกวด ที บี คือสุดก่อนอะไรพี่น้องมันมีเขาให้ ที บี แล้วเนาะเขาให้อันพ้นกวดเรียบร้อยแล้วโอเค yes I'm here ทุกคนสิฮู้ได้แนวใดว่ามันถือผ้าหรือบ่ถือผ้าเด้สัตวแพทย์เขาจะเอามือจกเข้าไปเนาะจกเข้าไปแล้วมันจะมีเครื่องกวดเป็นสายหน่อยๆดอกคล้ายๆเป็นเครื่องเอ็กโกเด้แล้วก็สิมีอันเป็นกล่องจุลทรรศน์อยู่บนหัวของสัตวแพทย์เขาจะส่องเบิ่งอยู่หั่นพี่น้องเขาจะฮู้ว่ามันถือผ้าจักเดือนสินะแล้วมันมีลูกหรือบ่มีลูกทุกคนนี่เห็นบ่จะใส่วิธีนี้
Nothing there, I'm afraid.
Not in calf, Packy.
โอเค
eighteen fifty-four.
สำหรับมื้อนี้ก็เสร็จสิ้นเท่านี้ก่อนพี่น้องสำเร็จเสร็จสิ้นสำหรับมื้อนี้ก็คือในกลุ่มกลุ่มนี้บ่ถือผ้าอยู่สามตัวแล้วก็มีสามตัวที่ว่าสัตวแพทย์เขาเจาะเลือดไปกวดเพราะมันจอยทุกคนมันถือผ้าอยู่แต่มันจอยสินะเลยเจาะเลือดไปกวดนำกลุ่มนี้สามตัวบ่ถือผ้า
Aye.
นี่พี่น้อง
Under the skin.
รถสัตวแพทย์เขาจะมีตู้เคลื่อนที่ตู้ยาเขา
We've got more foot troubles this
สุดก่อนหันแม่นละแม่นผู้หญิงมาแต่ผู้หญิงหันเราเมื่อล่ะทุกคน
now.
เราออกจากแวดแล้วเราไปเป็นนักกีฬาล่ะ
Called yourself? Yeah, fresh.
มาต่อทุกคน หลังจากที่ว่าจัดการงัวเรียบร้อยแล้วยังพวกนี้ทุกคน พวกนี้แล้วมันสิซักยา เพราะว่าเฮามียาของเฮาซักอยู่แต่ว่ายาของเฮาหันมันบ่ได้ผลนะทุกคน แต่ว่ายาตัวสัตวแพทย์เขาเจ้ามีหันมันสัตยาที่มันแห้งแล้วก็เป็นยาที่กำหนดใส่แต่เฉพาะสัตวแพทย์เท่านั้นที่สามารถใส่ได้ พวกนี้แล้วมันเจ็บขา ยาเขามันบ่ work ทุกคนเขาก็เลยต้องเชิญสัตวแพทย์มาทุกๆครั้งที่สัตวแพทย์มานะทุกคนค่าเชิญมาหั่นละแม่นให้เขาเจ้ามาบ่ทันได้ใส่หยอกใส่ยาจังซี่ได้ ยี่สิบเจ็ดพาว แล้วก็ถ้าเขาซักยาให้เนาะเข็มหนึ่งอันเข็มหนึ่งหกพาว คือสิแกะตัวหนึ่งนี่นะมันสิได้ซักอยู่สองเข็มเนาะก็สิบสองพาวตัวหนึ่งสิบสองพาว แต่ว่าตัวงัวหันแม่นว่าค่าค่าเอโกเท่าไรเขายังบ่ทันฮู้เทื่อตัวนี้นะพอสามีแล้วก็บ่ฮู้คือกันสิฮู้อีกเทื่อก็คือตอนสัตวแพทย์เขาอันเขียน เขาเขียนบิลให้ก็คืออีกประมาณอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์เนาะมันสิมีบิลบิลเรียกเก็บเงินนะทุกคนมาฮอดเฮือนเนาะตัวค่าเอโกงัวที่ว่ามันถือพาบ่หรือบ่ถือพานะทุกคน ตัวนี้นะแม่นว่าสิฮู้ตอนที่ว่าไปบิลมาฮอดทุกคน ส่วนพวกนี้ก็คือสิให้ยาทุกคน มีอยู่สองสี่หกแปดตัวทุกคน ที่ว่าเฮาสิให้ยา ยาตัวนี้เป็นชื่อยาไมกะเทลนี่นะพี่น้อง แต่ว่าอันเขาเจ้าให้ใส่แต่เฉพาะสัตวแพทย์ทุกคน ก็คือ farmer บ่สามารถใส่เองได้ทุกคน เพราะมันเป็นยาที่ว่ามันแห้งสินะ พวกนี้ก็ปล่อยกินตามทุ่งหญ้าธรรมดาทุกคน เพราะว่าพวกนี้มันสุขภาพแข็งแรงเฮาสิเลือกแต่ตัวที่มันบ่แข็งแรงเนาะเฮาก็สิมาเบิ่งติดตามอาการดูแล take care มันต่อไปทุกคน คือเฮาจะฮู้ได้ก็คือว่าถือพาหรือบ่ถือพาก็คือนี่แหละพี่น้องส่วนสัตวแพทย์มาเบิ่งเนาะน่าจะเป็นอีก เดือนหน้าทุกคน เดือนหน้าหรือเดือนสองพุ่นแหละทุกคน อันสิได้เชิญสัตวแพทย์มามาเช็กพวกแกะบัดนี้นะว่าแกะมันถือพาบ่สินะแล้วสัตวแพทย์เขาเจ้าก็สิบอกว่าแกะมันถือพาจักโตสินะหนึ่งโตสองโตสามโตสินะก็คือช่วงประมาณ ถ้าเขาเดาบ่ผิดน่าจะประมาณท้ายเดือนหนึ่งเลยทุกคนท้ายเดือนหนึ่งแม่นว่าพอสามีเราสิเชิญสัตวแพทย์มาเอ็กโกพวกแกะนี่มื้อนี้คือเฉพาะเอ็กโกพวกแพทย์ไปก่อนพี่น้อง อากาศก็หนาวหนาวพี่น้อง ขนาดว่ามื้อนี้บ่มี snow เลยพี่น้อง แล้วก็บ่มีหิมะ แต่ว่ามันมีฝน มีฝนแล้วมีลมทุกคนมันก็เลยหนาวหนาว Come on everyone ไล่มันลงไปล็อกทุกคน ก่อนสิซักยามัน เอาเขาไปล็อกหน่อยๆก่อน Come on. How many you can push honey?
No contribute. These is rough failures and you sell the wet weather we've had. The other year there was a lot of cows gelled in, in a little magnet, little
Newsletter.
Ah, we call it the doom and gloom letter.
Good.
There's never no,
Well, what is it?
I never know it's good, you know.
There is uh, last year.
How long was Fluke, fluke, fluke. And it was all gelled cows and all of this. And this, this symptom, that symptom, you know, you do this, do that, do something else. We had more geldings than the man that
จบไปแล้วทุกคนนั่นก็คือ การเอโกงัวนะว่างัวมันถือพาบ่มันตั้งครรภ์บ่แล้วก็พร้อมกับการให้ยาวัคซีนงัวเลยตัวใดที่ว่ามันผลกวดของมันน่ะออกมาต่ำสิเฮาก็สิมีวิธีการเขาทุกคนเขาบ่ได้ฮู้เบิดเขาบ่ได้ฮู้ละเอียดเนาะเพราะว่าทุกอย่างมันจะเป็นขบวนการของสัตวแพทย์เขาเจ้านะสัตวแพทย์เขาจะเป็นคนรักษาเป็นคนดูแลเพราะฉะนั้นเฮาคือแบบว่าไปเป็นผู้ช่วยซื่อๆไปเป็นผู้ที่ว่าไล่งัวเขาแล้วก็จดกายเอกสารซื่อๆแต่ว่าพวกศัพท์ทางกอทางการมันเป็นศัพท์ทางแพทย์ของเขาเจ้าเนาะเขาก็บ่เข้าใจคือกันเนาะแต่เขาเจ้าบอกให้เฮาอันเฮ็ดจั่งซั้นเฮาก็เฮ็ดตามเขาเนาะก็คืออ่าบ่ได้ฮู้เบิดทุกอย่างทุกคนบางอันก็คือสัตวแพทย์เขาเจ้าบอกเฮาเนาะนั่นแหละทุกคนนี่คือเป็นภารกิจหนึ่งที่ว่าวิธีเอโกงัวเนาะว่างัวถือพาบ่เนาะบ่ฮู้ว่าบ้านเฮาเนาะใช้วิธีเดียวกันกับอยู่นี่บ่แต่ว่าอยู่นี่คือใช้วิธีอันนั้นทุกคนเขาจะมีอันเป็นเป็นเสือกน้อยๆดอกที่ว่าเอามือแหย่เข้าไปเนาะในในอันนั้นงัวหั้นนะทุกคนในอวัยวะเพศของงัวเนาะแล้วมันจะมีอันเขาจะใส่บอมดอกทุกคนมันจะมีอันเป็นกล่องน้อยๆอยู่บ่อนนี้แล้วเขาก็เอามาเบิ่งเนาะเอาตาเบิ่งว่ามันจะเป็นอันน้อยๆทุกคนบังจังซี่เนาะหากสัตวแพทย์เขาสิฮู้เบิ่งดอกเนาะแล้วเขาจะฮู้ว่าเออมันถือพาบ่หรือมันบ่ถือพาแล้วเขาจะบอกเฮาตัวใดมันถือพาเฮาก็ in crop in crop แปลว่าถือพาเนาะแล้วก็ตัวใดบ่ถือพาเขาก็บอกว่า no สินะทุกคนนั่นแหละก็คือวิธีนี้แหละก็บ่ฮู้ว่าประเทศเฮาเนาะหรือว่าอยู่ลาวเฮาน่ะหรือว่าอยู่ไทยเนาะเขาสิมีวิธีแบบใดเพราะข้อยก็บ่เคยเนาะบ่เคยเฮ็ดอยู่ลาวนะอยู่ลาวส่วนหลายเขาก็เลี้ยงไปตามธรรมชาติเนาะถือพาบ่ถือพาสิเฮาสิฮู้ก็ตอนที่ว่ามันออกสินะอยู่บ้านเฮาน่ะแต่ว่าอยู่นี่เขาจะเฮ็ดเป็นระบบฟาร์มเพราะฉะนั้นทุกอย่างเนาะมันต้องผ่านมันต้องผ่านระบบเกษตรกรฟาร์มที่ประเทศอังกฤษเนาะผ่านพวกแวดพวกสัตวแพทย์เขาต้องให้มากวดเบิ่งมาเช็กความเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็เช็กสุขภาพของแกะของงัวเนาะว่ามันได้มาตรฐานบ่ถ้าว่ามันจ่อยเกินไปก็ต้องเก็บตัวอย่างเลือดไปกวดเนาะสาเหตุที่มันจ่อยจ่อยญ้อนหยังสาเหตุที่ว่าเออมันบ่สบายมันเป็นอันนั้นเป็นอันนี้เป็นญ้อนหยังสินะก็คือส่วนหลายแล้วก็แม่นว่าสัตวแพทย์เนาะเขาเจ้าจะเป็นคนบ่งยาให้เฮาสินะส่วนพวก farmer สิก็สิใช้ยาได้อยู่แต่ว่าใช้เป็นยาพื้นฐานยาธรรมดายาสามัญที่ว่ามีติดฟาร์มทั่วไปเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะสำหรับใครที่บ่เข้าใจก็คอมเมนต์มาได้เนาะมาแลกเปลี่ยนกันได้ข้อยก็บ่ได้รู้ไปเบิดทุกอย่างเนาะอ่าผู้ที่เคยมีประสบการณ์ในด้านนี้อาจจะรู้หลายกว่าข้อยแต่สำหรับข้อยคือ <laughs> ข้อยเป็นแค่ผู้ช่วยพี่น้องเราก็มาช่วยเวียกเขาเจ้าอยู่อั่นอยู่ฟาร์มของพ่อแม่สามีนะได้บ่ฮอดปีซ้ำทุกคนเพราะฉะนั้นก็คือบางอันก็รู้แหน่บางอันก็บ่รู้แหน่ทุกคนเพราะฉะนั้นก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะเพราะว่าบางอันข้อยอาจจะบ่รู้เบิดแต่ทุกคนไปก่อนจ้าบ๊ายบาย